อุ้ยตายแล้วพูดจาชักกล อุ้ยตายแล้วพูดจาชักกลช่างไม่เลี้ยวมองตนดูหุ่นเจ้าของ เธอแก่กว่าฉันเป็นกองตามที่ฉันเลี้ยวมองมันคนละรุ่นมันคนละหุ่นให้เลิกคิดเสียท
ถึงีแก่ก็คงไม่กี่ปีหรอกถึงแก่ก็คงไม่กี่ปีพูดกันดีๆพี่ได้43เท่าไรอายุคนงาม
ช่างพูดช่างถามฉัน25สองรอบแล้วจ้ะอายุห่างกัน
มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันนะจ๊ะมะพร้าวนะยิ่งแก่ยิ่งมันถึงอายุห่างกันก็อย่าหวั่นอย่าไหวสำคัญละอยู่ที่หัวใจ สำคัญละอยู่ที่หัวใจถ้าจะรักใครละมันห้ามไม่อยู่เห็นใจเถอะหนูอย่าว่ารบกวน
เรียกพ่อถึงจะสมควร
ไอ้ยา
เรียกพ่อถึงจะสมควรอย่ามาชักชวนเรียกพี่เรียกหนูหัวใจและฉันไม่เปิดประตูเอ้าหัวใจและฉันไม่เปิดประตูลองคิดดูอย่ามาล้อเล่นเดี๋ยวคนจะเห็นและฉันจะรัก
ถึงแก่ก็ยังไม่อยากตายนะถึงแก่ก็ยังไม่อยากตายถึงจะหัวใจวายตายเพราะหล่อนจ๋าถึงตายไม่เสียดายชีวาถึงตายแล้วไม่เสียดายชีวาก็จะได้แก้วตาน้องมานอนอกเขาว่าตายบนอกแล้วดีกว่าตกน้ำตา
น่าจะย่นจนเป็นหน้าผีน่าจะย่นจนเป็นหน้าผีผมก็มีสองสีอย่ามาคิดหลอกฉัน
ย ไอ้ยา
ยังไม่ตายอย่ามาไม้หลอกกันจ้ะยังไม่ตายอย่ามาไม้หลอกกันฉันไม่มีวันจะรงรักคนแก่อย่ามาทำแย่แสเอายัดแย่ยัดยันเอาไปละไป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 
ถึงแก่แล้วก็ช่างหัวมันนะ
ไป ไปก็ไปนะพวกเขา
ถึงแก่แล้วก็ช่างหัวมันแต่ว่าหัวใจฉันละหนักแน่นหนักหนา ทุกทีพี่เห็นแก้วตาทุกทีละพี่เห็นแก้วตาก็คึกคักขึ้นมาละเหมือนอายุ14ถ้าไม่เชื่อพี่จะเตะปิ๊บให้ดูเอาบ่เอาบ่
ยิ่งพูดยิ่งรำคาญหู ยิ่งพูดยิ่งรำคาญหูจะเตะปี๊บให้ดูฉันก็ไม่สน ลูกเมียมีแล้วหลายคนอย่ามาพูดวกวนเหมือนคนเป็นบ้าเลิกคิดเถิดนะนะพ่อหนุ่มสำละ
ลูกเมียเลิกกันแต่นานแล้วจ้าลูกเมียเลิกกันแต่นานทรัพย์สินขายแบ่งกันได้คนละ900,000พี่ไปละทำงานต่างแดนพี่ไปละทำงานต่างแดนเมียพี่มีแฟนหนีตามคนใหม่พี่ทนไม่ไหวเลยขอเลิกกัน วันนี้พี่ซื้อของหลายอัน วันนี้พี่ซื้อของหลายอันละเพื่อมาฝากแจ่มจันทร์ละมีทั้งสร้อยทั้งแหวนถ้าหากรักพี่เป็นแฟนถ้าหากรักพี่เป็นแฟนพี่จะมอบทั้งแหวนและพี่จะมอบทั้งสร้อยเงินอีกไม่น้อยในธนาคาร
อายผู้คนรูปหล่ออายผู้คนมาเทอายผู้คนเสน่ห์อายผู้คนใจร้ายอายหูโตแล้วบ่ว่ายังลืมแล้วไปมา ทิมไว้ให้กับคนบางคน
อันนี้เขาเรียกอะไรตะขบเหรอ เรื่องนี้ ใช่ เฮ้ยกินไม่เป็นน่ะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะ ตะโขบ ตะขบ กินไม่เป็นนะเนี่ย ไม่เคยกินเลยอ่ะ เคยแต่บักเล็บแมว